เดี๋ยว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 
เออเขาถ่ายวิดีโอนี่สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับช่องตี๋ลำโพงซิ่งครับผม วันนี้ก็มีพี่มาจัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาว่าวันนี้เขามาจัดอะไรนะครับผม แล้วก็จัดรุ่นอะไรไป แล้วทำไมถึงจัดร้านผมนะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาเลยนะครับ นี่ครับวิดีโอพี่ อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มากันจากไหนเนี่ย
จากรามอินทราครับ
อ๋อรามอินทราวันนี้มาจัดอะไรไปครับพี่
ไอ้ ดี เอ็ม ครับ ดี เอ็ม คลาส ดี
แปดพันวัตต์ใช่ปะ
แปดพันวัตต์ครับ
เอาไปใส่รถอะไรครับผม
รถตู้ครับรถตู้
อ๋อเดี๋ยวผมขอดูรถตอนนี้ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่รถพี่
ดูเลยครับ
นี่เต็มระบบแค่พี่ตอนนี้
เต็มระบบครับเต็มระบบ
โอ้โห สุดยอดนะพี่นะ แล้วคือนี่เอาไปขับ เอาไปขับดอกอะไรครับผม
ดอกสิบสองครับ
กี่ดอกครับพี่
สองดอกคู่หนึ่ง
ส สเปคอะไรพี่
เฮอริเกนนะเฮอริเกน
อ๋อเฮอริเกนครับผมก็ขับได้สบายนะแล้วรู้จักตี๋ลำโพงซิ่งจากไหนอะพี่
ครับ ในเฟซครับในเฟซ
ในเฟซใช่ไหมเห็นผมไลฟ์ครับพี่
ครับครับ
อ่าครับผม ก็นี้จัดไปนะพี่สำหรับ ดี เอ็ม นี่งานสวยๆเลย นะครับ อ่าพี่ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยพูดอะไรกับร้านผมหน่อย ร้านตี๋ลำโพงซิ่งเป็นไงพี่ขายจริงส่งจริงเปล่า
สวัสดี ส่งจริงครับส่งจริงครับ
อ่าขายจริงส่งจริงนะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ไว้หนัก